สวัสดีครับทุกคนครับพบกับวังคำเที่ยวไทยครับวันนี้นะครับ มาพบกับคำถามกวนๆฮาตามภาษาเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีคำถามรับรองว่าฮาแน่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับคำถามของเราวันนี้เกี่ยวกับรถนะครับ เกี่ยวกับรถ ผมจะมีคำถามง่ายๆ ให้พวกคุณทั้งสี่คนนี้ตอบนะคุณพึ่งคุณพีคคุณดิวนะครับ
สามสาม
สามสี่ครับผมไม่ตอบไปผมเป็นตรึมตรึมนะครับ ผมเป็นคนบอก ผมเป็นคนตั้งคำถามให้พวกคุณตอบนะครับ ทั้งสามคนนะครับคำถามมีอยู่ว่า รถอะไรที่คนไทย 99%นี่ชอบมากที่สุดเลย รถอะไรที่คนไทย 99%ชอบมากที่สุด
ลโบ
ลัมโบกินี่โอ้โหน่าสนใจนะแต่ยังไม่ถูก
ฟอร์รารี่
รถอีแตน
รถอีแตน <laughs> ยังไม่ถูก
ฟอร์รารี่ฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่โอ้โหพวกยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ชอบขับ แต่ยังไม่ถูกครับผม
เทสลา
เทสลาก็มาแรงเป็นรถไฟฟ้า แต่ยังไม่ถูกครับ
ม้าแต่ง
มัสแตงโอ้โห ถ้าไม่มีก็เอาแตงกวาเป็นมัดใส่หน้ามันนะเป็นมัสแตง
ฟอร์ดเรนเจอร์
รถเบนซ์รถเบนซ์
ฟอร์เรนเจอร์ยังไม่ถูกเบนซ์ก็ชอบเฉพาะคนที่มีรายได้รวยๆหน่อยนะครับยังไม่
ฟอร์ดเรนเจอร์
บีเอ็ม
ถูกครับ
อะไร
BMW โอ้โหวัยรุ่นชอบนะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับ 99%เลยนะคนไทย
รถไถ
คนไทยมี 67 ล้านคน 99%ก็ประมาณ 66
อีซูซุ
กว่าๆล้าน อีซูซุยังไม่ถูกครับ
รถไถ
รถไถก็ชอบเฉพาะเกษตรกร
รถอะไร
รถอะไรรถอะไรตอบมาตอบมา
อะไรมอเตอร์ไซค์
รถไฟ
รถไฟเนี่ยก็มีบางคนชอบ หลาย ๆ คนก็ยังไม่ชอบนะรถไฟนะ
รถอะไรดีเลย
ยอมยัง
ยอมแล้ว
ยอมไหม
ยังยังยัง
ยอมแล้ว
อยากยังเอาตอบมา
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ก็ชอบเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เฉลย ยอมไหม ยอมไหม
ยอมแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมไหมครับ เฉลย รถที่คนไทยชอบมากที่สุด 99%คือ ลดราคา <laughs> ลดราคาที่ชอบมากเลยคนไทยนะครับ วิ่งใส่วิ่งใส่นะครับผม
ลดราคา
<laughs> ลดราคาสินค้า <laughs>
ลดราคา
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม